พา เอฟ ซี มาอั่นตามตัวเลขเนาะค่ะเนาะไปบ้านคุณยายหาได้โชคได้ลาภนำกันจ้ะหนาวหนาวเลยจ้ะ เอฟ ซี เห็นอันหลวงปู่เพิ่นมาอยู่หน้าบ้านเพิ่นธุดงค์มาจ้ะเลยจะมาขอตัวเลขเขาติดก็นำอันของมาถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะนำปัจจัยมาถวายเพิ่นหาได้โชคนำเพิ่นจ้ะขอตัวดีฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะเฮียนอยู่นี่ล่ะนี่ผมก็ตื่นโอ้คนนอนตื่นสวย
เออ ว่าโอ้ยเนาะก็ดังคุยกับแมวมันมาเรื่อย
อยู่อยู่บ้านธาตุเฮานี่บ่ครับ
เอออาจจะบนคนนี่ดอกผู้ทอดวงการไปละ
โอ้ปู่อยู่ภูทอกบ่จ้ะ
เออบ้านเดิม
จังหวัด
เออ
การนาเวียงเท่านี้ไก่
นานเห็นบ่
ธาตุหน้าเว้ง
เอานี่นะผ่านนาเวียงของ
ธาตุบ้านต้องเฮาเนี่ย
บ้าน
ธาตุใหญ่ธาตุใหญ่นี่
ธาตุ ธาตุใหญ่เท่านี้
อ๋อ
ถ้าก็ว่านั่นก็บ่ได้มาอยู่นำดอกก็คือสิมีของฝากของต้อนให้อยู่แล้วเอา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 จังซั่นล่ะ
ธาตุใกล้ๆเท่านะ
สิมาอยู่ปีโดนแล้วแม่นบ่ปัว
สี่ปี
ผมกับหมู่เดียวกันกับอันผู้ช่วยอันอยู่บ้านธาตุนี่
พุทธโยบ่
บ่ผู้ช่วยทางเขานี่แหม
พุทธ
ช่วยหยังล่ะเสี่ยว
พญพงษ์บ่
พ่ออิหยังฮะ
พญลืมอบต
ทางเขานี่เฮียนพ่อเตี้ยและเฮียน
อ๋อยมเฮียนพอเตียทรงไทย
จ้ะ
แล้วก็ติดกันมาในเฮียนนั่นแหม
อ๋อ
ศาสตร์
เอาดีดี
เฮียนผู้ช่วยซ่า
อ๋อโอ้ยบ่แม่นเราได้เป็นอบตอยู่บ่
ผู้ช่วยศาสตร์ <laughs>
อ๋อเราลองอบตบ่ผมบ่รู้จักคือกัน
อะไรไปเที่ยวหาเราอยู่
เราอบตนี่ บัดนี้คะแนนทอกัน
คะแนนพอกัน
บัดนี้ก็เลยจับไปสั่นไม่เหย้าหรือจังได
เอา โอ้ยสิได้ไปแสดงความดีใจตัวกันว่าซั่น
ไม่จักสิบ่ได้ได้แล้วมีสองคนเจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบสองเท่า
กินหลายๆอีแม่ อ๋อ
นั่นละไปเอารถมาให้ได้อยู่ในยามเดียวเดี๋ยวของดีให้อยู่ดอก
เดี๋ยวจะเอาเฮ็ดให้ดอกรถไล่ไล่ล่มจักหน่อยยืนบ่
เออต้องไล่ล่มดิมันบ่ติดง่ายเออต้อง
เขาแยกเขาสตาร์ทไล่ล่มเอาบ่ให้ยังไง
เออติดไปติดมาเดี๋ยวก็ติดดอก
โอ้เข้าใจแล้ว
ว่าจังไดพระอุทิศ
โอ้ยอันเป็นปูเพิ่นมากก็เลยอันแวะไปกราบเพิ่นมื้อนึงหั่น
ปู่เพิ่นธุดงค์มาบ่จ้ะ
ปูเพิ่นผ่านมานี่ล่ะ
ว่าอีหยังรถน้ำมันเบิดบ่รถปู่
มันรถอันเพิ่นนั่นน้ำมันเบิดโอทีแล้วไปเอามาให้
เลยไปแต่งให้เพิ่นติ
แต่งกันเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยคือสิได้โชคแท้เนาะบาด
จังว่า
<laughs> ปู่ให้ของดีมาบ่
ให้ของนี้มาแถวอ้าง
เห็นบ่ให้ เอฟ ซี ส้มน้ำเนี่ยจ้ะ พอที่มีแต่ได้ของดีเด้อจ้ะจังว่าอัน
แต่เงินเงินเงินกันยังวะ
แต่เงือดเด้อันปู่กับตุดงเขามาสองเทื่อสามเทื่อก็มาให้จ้ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่หนทางพุ่นดอกเพราะที่เห็น
อันนี้คือหยังจ้ะพ่ออุทิศ
อันนี้อันอันนี้ยังเพิ่นว่าเพิ่นเอามาจากอินเดียว่าซั่นเพิ่นเอามาจากประเทศอินเดีย
อื ม
นี่แคบหมูเพิ่นเอามา
อันนี้มันแม่นเหล็กไหลบ่จ้ะนี่
อันนี้เป็น หยังของ ข้อยก็บ่เข้าใจกันเนาะเพิ่นเอาให้เนาะ
เพิ่นให้ก็สาธุเอาอย่างเดียวโลดแม่นบ่จ้ะ
สาธุเอาอย่างเดียวล่ะเพิ่นว่าเอาไปบูชาเด้อเจ้าคือดีแท้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
เด้อ เอฟ ซี เด้อพอทิศได้ของดีอีกแล้ว
ปู่เพิ่นก็เลยอั่นเพิ่นบ่ได้ไปเว้าหลายความดอก เพิ่นเอานี่ไปเด้อ
โศกโศกโศก
เพิ่นก็บอกตัวเลขต่อความนี่แม่พิมพ์
บ่ ได้ฮอดตัวดีมาคือว่างวดมื้อนึงเพิ่นอันบอกถูกแปดหาหมดบ้านหมดเมืองบ่
บ่ได้ เพิ่นบอก แปดห้า
ถูกกันหมดบ้านหมดเมือง
เพิ่นเพิ่นเว้าบ่ได้เว้าตรงเด้เพิ่นเว้าเปรยๆเพิ่นไปงานนั่นหยังไปไหว้
อืม
ไปไหว้หลวงปู่ที่เพิ่นมรณะ อายุเพิ่นแปดสิบ แปดสิบห้าปี
อืม
เสียวันที่ยี่สิบแปดเขาทั้งล่างทั้งบนเลย
ป๊าดเฮาคือบ่ได้ยินนำเพิ่นแท้
เฮาก็มีแต่ไปท้ายถ้ำมองหันมองนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นบอกให้ฟังโอ้ย บัดนี้เพิ่นก็เลยให้เป็นแนวทางมา
แต่
เพิ่นเพิ่นบ่อยากให้เว้าหลายความนี่เพิ่นให้นี่ล่ะพิมพ์เพิ่นให้ตัวเดียวนี่เลยดิ ตัวเดียวนี่
นี่เด้อจ้ะ
เจ็ด เจ็ดเก้าสอง บัดนี้อันพระที่ก็เลยมาจับซื่อๆดอกอันนี้เพิ่นให้มาตัวนี้แล้วเพิ่นให้ตัวนี้ซื่อๆ เจ็ดเก้าสอง
พอที่เลยมาจับคู่ให้เอฟซีเบิ่งแม่นบ่จ้ะ
เออพอที่จะจับ ซื่อๆนี่นะจับ ครับผู้ว่าจับบ่เป็น
อ่าก็สิโศกกันเนาะ เอฟ ซี เฮา
ยังว่าก็ได้ของดีครับ เพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายความเพิ่นบอกให้พอทิศไปหาอีกอยู่เดี๋ยวกันมื้อใดมีเวลาเพิ่นก็เอาเบอร์โทรเบอร์หยังไว้ให้อยู่
บ่ เดี๋ยวจังเฮาไปไปกราบเพิ่นเนาะไปไหว้เพิ่นเพิ่นมาจากทางบึงโขงหลวงพุ่นบ่
ไปกราบเพิ่น มาแต่บึงหงหลง
ภูทอกพุ่นบ่
มาแต่ผู้ถอกพุ่นล่ะ
พุ่นน่ะเพิ่นธุดงค์มา โอ้ย
เพิ่นเอาเบอร์โทรไว้ให้อยู่
โศกแล้วเฮา โศกแล้วจ้ะ เอฟ ซี
จังว่าเห็นนั่นแล่นไปหาเลยมื้อเช้านี่ แล่นลัดเลย
สิโศกนำกันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศไม่พิมพ์ในยามมีโชคเด้อจ้ะ
กับเพิ่นก็ว่ามาจั่งซั้นก็ว่าไปนำเพิ่นแหละแม่พิมพ์
อ๋อก็สิโศกตัวจังค่อยได้เนาะคันสั่นก็บ่เห็นเพิ่นแม่นบ่
บ่เห็นแล้ว
พอดีมาลดน้ำมันเบิดผัดอันมาแต่งให้ปู่ ก็เลยเป็นโศกของเฮาแล้วเฮาสิได้หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมต่อไปละเติมน้ำมันซอยน้ำมัน
เพิ่นเพิ่น เพิ่นยังว่า คันเจ้ากันคันข้อยขับรถคันนี้มาได้แสดงว่าเจ้าเก่งว่าซั่นเด้อ
ขับได้อีหลีบ่บาด <laughs> มันจอดไว้พุ่นบ่กลางบ้าน
พู้นอยู่กลางบ้าน โอ้ยรถโฟสิขับขึ้นเบิดแล้วรถเพิ่นก็เลย
ก็เลยไปเฮ็ดไปแต่งให้เพิ่นก็เลยขับมาจอดให้เพิ่นได้แม่นบ่ โศกโศกแล้วพออาทิตย์ เดี๋ยวให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เด้อมากลับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะโพธิเนาะ พออาทิตย์ก็สิไปจัดไว้คือกันละจ้าฮอดมือมาบ่สิว่าดังอีก งวดมึงหันเพิ่นก็อันให้ทั้งแปดสองแปดห้าเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
เขาทั้งล่างทั้งบนพุ่นนะ
ข้างล่างทั้งบน นี่เด้อค่ะ เด็กบูธุดงค์มาเนาะค่ะเนาะ
นอนเงินเพิ่นบอกคน
ว่าบางหนึ่งนี่เพิ่นให้ถูกทั้งล่างทั้งบนเลยจ้ะเพิ่นไปงาน
งานเพิ่นก็เพิ่นเป็นคนบ่บอกเพิ่นคนบ่บอกเลขดิ
เพิ่นไปงานอัน พระผู้ใหญ่มาเนาะ
ครับเป็นไง
เพิ่นก็เลยได้มาเพิ่นก็เลย ถูกเบิดบ้านเบิดเมืองว่าซั่นแต่ว่ามื้อนี้เป็นโชคดีของเฮาล่ะ เอฟ ซี
ว่าก็ดวงดีแต่สินี่
พออาทิตย์ไปซอยเพิ่นได้เอาของดีมาวางส้มให้ เอฟ ซี อัน
เบิ่งนำกันเอานี่นี่
ได้ส้มนำกันจ้าเฮาสิได้มีโชคมีลาภนำกัน เดี๋ยวอันสิไปหาเพิ่นอยู่วัดอยู่ดอกจ้า เอฟ ซี เดี๋ยวก็ตามต่อเด้อค่ะเด้อบัดหา จังใดจังหนึ่งอันปู่เพิ่นไปนิมิตได้ตัวดีตัวคักก็สิไปตามเนาะ นี่ล่ะค่ะ งามค่ะ เด้อให้ เอฟ ซี ถูกเลขนำ
เพิ่นบ่เคยให้ผู้ใดนะเพิ่นเอาให้เพิ่นนะ
หลวงปู่เนี่ย <laughs> ผู้ว่าของดีอยู่ในรถนั่นล่ะเพราะที่ไปเฮ็ดรถติดแล้วก็สิได้ว่าซั่นเพราะว่าที่ไปเฮ็ดอีหลีได้อีหลีจ้ะ <laughs> อันเจ้าขับมาให้ปู่ได้เจ้านี่ล่ะสิมีโศกใหญ่เพิ่นว่า เดี๋ยวจะเหลี่ยมหยาบๆอยู่ เบิ่งนำกันเด้อ เพราะที่ช่วงนี้ดวงมีแต่อันปู่เอาของดีมาให้หลาย จ้ะ
นี่แหละงวดที่แล้วเพิ่นบอก
งวดที่แล้ว
เฮาก็บ่รู้จักเพิ่นเนาะแต่ก่อนนี่เนาะ
ก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ <laughs> เห็นมื้อนี้ก็โศกกันละ
แต่ว่าก็มีคนถือนำเพิ่นพอโตที่รู้จักคนหลายคนอยู่
จ้ะเดี๋ยวจะพาไปอันตามต่อเพิ่นอยู่วัดดอกจ้ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะให้เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี เด้อต่องวดเด้อจ้ะ
นี่งวดสิมานี่ล่ะ
อ่าเฮาได้โศกนำกันเนาะจ้ะเนาะ
เพิ่นบอกสามตัวเด้อเพิ่นบ่ได้บอกสองตัวเพิ่นบอกสามตัวเลย
จ้ะ สามตัวเค็งๆเพิ่นว่า สามตัวก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
มันก็บ่แน่แล้วบางนึงมันออกกัน มันออกเก้ามันออกแปดสองมันจะออกเก้าสองนี่
เลขก็อยู่นี่ล่ะบ่ไปไสดอกเนาะโพธิเนาะ
ต้องไปใส่ดอกเปก
เด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
รวยๆเด้อนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ปู